สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดูรีวิวบ้านออมภู แอนสติทนะคะ ก็อันนี้คือเครดิตเก่านะคะ ที่เราเคย อ่า คือโลโก้มันไม่เหมือนเดิม อันนี้ก็ อันนี้พอมีโลโก้ของน้องภูแล้ว นิดนึงนะคะ คือตอนที่เรายังไม่ได้เปิดบ้านนะคะ ยังไม่มีโลโก้เราลบสลิปหมดแล้ว ตอนนี้ก็ลบไอ้พวกสลิปแบบนี้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเมมเต็มนะคะ มันเยอะเกินประมาณ สองพัน กว่าสลิปได้นะคะ มันเยอะมากเลย สองพัน ไม่ก็เกือบ สามพัน นั่นแหละ นะคะ ก็รีวิวก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็พอเปลี่ยนโลโก้ก็เป็นโลโก้ ภูแอนสติทเป็นโลโก้สีชมพูนะคะ ยังไม่ได้เป็นโลโก้ปัจจุบันนะคะ คือบางคนก็อาจจะทันบางคนก็ยังไม่ทันนะคะ อันนี้ลงแต่สลิปนะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นสลิปล่าสุดนะคะ เออ นะคะ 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 ก็อันนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ คือไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ คือถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ดีนะ ก็คือ เราได้อ่าลบสลิปไปแล้วไง ถ้าเรายังมีสลิปเมื่อ ห้าหก เดือนที่แล้วเนาะ คือหลังจาก คือเพิ่งเพิ่งทำเมื่อ ห้าหก เดือนประมาณนี้แหละค่ะ ถ้ามีก่อนหน้านี้ก็คงจะดีอะ เราหมายถึงแบบนี้นะ ก็คือก็สลิปก็ไม่ได้เยอะมาก นะคะ นี่คือสลิปเมื่อวันที่สามนะคะ มีแค่แปดสิบเอง เพิ่งผ่านมา วันนี้วันที่อะไรวะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ น่าจะผ่านมาหลายวันอยู่ อ่า ผ่านมาแปดวันนะคะ <laughs> ไปนั่งนับเลขอยู่ ก็มันไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็พอมีอยู่ นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้า อ่าจะเข้า กลุ่มออมเงินกินดอกนะคะ ก็ ทักเฟซมาเลยนะคะ เฟซก็อยู่ที่คลิปที่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ